สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับการกลับมาอีกครั้งนะคะของสกินทูเลนกระบี่นะคะ กลับมารอบนี้จะราคากี่คูปองนะคะ คลิปนี้ก็ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นราคาคูปองไว้ให้ที่ ตรงท้ายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำการ รีวิวกิจกรรมก่อนนะ ซึ่งสกินนี้นะคะมาบ่อยมาก เป็นสกินระดับ หมายถึงไม่เชิงว่ามาบ่อยอาจจะแบบ 6 เดือนมาทีอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เล็งอยู่ก็รีบสุ่มกันเลย สวยๆแบบนี้เลย คือส่วนตัวนะคะสกินทูเลนเนี่ย เราไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคะ ก็จะมาเป็นรีวิวกิจกรรมแทนเหมือนเดิมนะคะ นี่ดูดีทุกคน ก็ยังก็พอมีสกินทูเลนอยู่บ้างแล้วนะ เรา
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
นะคะเราก็จะเจอกับตำนานเทพกระบี่หวนสู่คืนสู่สมรภูมิอีกครั้งนะคะ เริ่มต้น1คูปองแล้วก็พร้อมการันตีสกินถาวรเนี่ยในราคา 299 นะ ตั้งแต่วันที่7ถึง20 นะคะ ก็ถือว่ามีเวลาให้เก็บเงินอยู่นะ กดที่เข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลือก 3 รางวัลนะคะ ที่เราอยากได้ โอ้โห ดูดิ เอาเลือกเป็นเลือกอะไรได้บ้างเนี่ย เอาไวโอเลตอามูลาแล้วก็ โอเค เลือกมา3สกินนะคะ มาปึ๊บ และหน้าตากิจกรรมก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเปิดครบ 5 ช่องจะได้ท่าเต้นนะ แล้วก็ถ้าเปิดครบ 10 ช่องเนี่ย ซึ่งราคา 10 ช่องนะคะ จะอยู่ที่ 299 คูปองนะ ถ้าเปิดที่ 13 ช่องนะคะ จะได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูง 30 ชิ้น คือยังไงก็คุ้มอ่ะ คือกิจกรรมแบบนี้ยังไงก็คุ้มนะคะ เพราะว่า 1 นะจะได้สกินทั้งหมด 5 สกิน แล้วก็ได้คัมภีร์ขั้นสูงอีก 30 ชิ้นนะคะ ได้ท่าเต้นด้วยนะ ยังไงก็คุ้มนะคะสำหรับใครที่ รีบสุ่มนะคะวิธีเล่นนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ก็ดูได้กดง่ายๆแค่นี้เลย แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะคะ 16 ครั้งแรกจะอยู่ที่ 12.5 นะคะ ภายในการเล่นครั้งที่ 17 ถึง 30 นะคะ จะอยู่ที่ 14.3 นะคะเดี๋ยวเรามาลองกดวิธีเล่นนะคะ แต่เพื่อเปิดช่องเริ่มต้น 1 คูปองนะ ก็เจิมไปก่อนนะคะ 1 คูปอง เนี่ยถ้าสมมติว่าจะกดตรงนี้ไม่ได้นะคะ ต้องกดแบบช่องใกล้ๆกันต่อๆกันประมาณนี้นะคะสำหรับสกินทูเลนลองเปิดไปก่อนนะคะ 1 ช่อง ในการสุ่มนะคะ คูปองแต่ละครั้งมันจะไม่เท่ากันนะ เสียงอาจจะเป็นนี้เพราะว่าเจ็บคอนะคะ ของก็อาจจะเข้าในกล่องจดหมายเลย ช่องที่ 2 ก็อีก 6 คูปองนะคะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูอีก 6 นะ ปลึบ แล้วก็ทุกคน อันนี้คือคูปองหมดแล้วนะ เหลือแค่ 4 คูปองนะคะ แล้วก็จะการันตีรางวัลพิเศษที่เราเลือกนะคะ 3 สกินก็จะมีไวโอเลต มีมูหลาน แล้วก็มีตัวล็อกซี่เนี่ยนะคะ การันตีรางวัลทุกๆ 8 ช่องนะคะ ซึ่งเปิดไปเลยนะคะ 8 ช่อง เมื่อกี้เปิดไป มันจะกดให้ได้สูงสุดแค่ 5 ช่องเท่านั้นนะ ก็มาเล่นตรงนี้ได้นะคะ นี่ ก็อีกเนี่ย 10 ช่อง 299 อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับราคาสกินนี้นะคะ จะอยู่ที่ 3,300 ถึง 4,000 บาท เราคิดว่ามารอบเนี้ยไม่น่าเกิน 3,500 นะคะ เราจะขึ้นการันตีให้ละกันว่าประมาณ 3,500 นะคะทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหากไม่ได้มาสุ่มจะได้สกินเพราะว่างบหมดนะคะ ซึ่งสกินแต่ละสกินแพงมาก แล้วเดือนเนี้ยสกินมาเยอะมากนะคะ ซึ่งสกินใหม่สกินเก่าคือกลับมา rerun เยอะมาก ถ้าไล่สุ่มซุกสกินก็คือกินแกบแล้วนะคะ ปกติก็ไม่มีเงินอยู่แล้วนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบกันกดแชร์กันแล้วติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ก็ลองไปสุ่มกันดูนะ ยังไงก็คุ้มแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ คิดว่าจะเก็บสกินทูเลนอยู่แล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ